สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ปีใหม่ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงนะคะ จังหวัดเชียงรายเป็นที่ประจำการของเซลล์ปีใหม่เลยนะคะ วันนี้นะคะเจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมรถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าค่อนข้างจะสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ กับ คันด้านหลังตัวนี้นะคะ กับ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะ ตัว สอง ประตูนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเนาะรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สี จะมีสีเทาดำควันบุหรี่ก็คือสีนี้นะคะ แล้วก็สีดำสีส้มแล้วก็สีบรอนซ์เงิน เป็นตัวที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะจริง ๆนะคะ ในช่วงนี้ก็ ถามว่ารอรถนานไหมนะคะ ก็ขออนุญาตแจ้งตามตรงนะว่าก็ใช้เวลาในการรอนิดนึงนะคะ ก็ตามคิวตามอะไรไป แต่ถ้าลูกค้ามีโครงการออกสิ้นปีจะจองตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะคะ เผื่อถึงสิ้นปีก็ได้รถพอดีอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ ก็มันก็จะขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบนะคะ ส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างด้วยกันไม่ว่าจะตั้งแต่แบบคิวการจองการทำสัญญา แล้วก็ part อะไหล่ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเข้ามาเนาะแล้วก็ส่งต่อ ยอดนะคะ ให้แต่ละ dealer อีกทีหนึ่งเนาะแต่ช่วงนี้เดือนนี้นะคะ โชคดีนิดนึงกับอ่าอีซูซุเชียงรายของเรานะคะ ก็ได้ตัว สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z มาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเนาะค่ะก็เลยจะพาทุกท่านไปรับชมแบบคร่าวๆกันก่อนนะ กับคันนี้นะคะ กับ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z สีเทาดำควันบุหรี่นะคะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z สีเทาดำควันบุหรี่นะคะ อันนี้เตรียมส่งมอบในวันนี้เลยเนาะอ่าถามว่ารุ่นนี้คันนี้นะคะของเราก็เอาง่ายๆก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องขออนุญาตรันตามคิวนิดนึง เพราะลูกค้าค่อนข้างจะ อ่าจองนะคะออเดอร์เข้ามาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเนาะแต่ถ้าลูกค้ามีโครงการจะออกรถก็แนะนำลูกค้านะคะทำเรื่องจองไว้ก่อนนะคะทำสัญญาทำอะไรไว้เนาะอืม แต่ได้แน่นอนนะคะ กับรุ่นนี้ได้มาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ ใช้เวลานิดนึงนะ <laughs> ถ้าแบบจะจองตอนนี้แล้วก็จะรับรถเลยช่วงนี้ก็คือต้องต้องขออนุญาตแบบ แจ้งตามตรงนะคะช่วงนี้ถ้าจองปุ๊บรับเลยก็ตอนนี้มีคิวเข้ามาอยู่นะค่ะ ก็ detail รุ่นนี้นะคะ ยังคงเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะสวยงามโดดเด่นมาเห็นแต่ไกลเลยนะ กับตัวนี้โฉมหน้าไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision Bi-LED นะคะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยเนาะดีไซน์ไฟเลี้ยวก็แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะคะ ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งเนาะรับกับตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านหน้ากระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะ ดีไซน์โดดเด่นนะคะยอดขายดีมากกับคันนี้นะคะ อืม ก็รับชมคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาแล้วนะคะ กับตัวนี้ อืม ก็อัดคลิปนะคะ ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่จะมีโครงการ อ่าที่อัดวันนี้นะคะ เป็นวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฤกษ์งามยามดีด้วยเนาะอืม ก็ยังมีคงคงมีส่งมอบเรื่อยๆนะคะ กับตัวนี้แต่ว่าแนะนำลูกค้าที่มีโครงการจะออกรถจริงๆ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอีซูซุจริงๆแนะนำนะคะ จองเข้ามาก่อนนะ จองเข้ามาก่อนเอาคิวเอาอะไรไว้ก่อนนะคะอ่า ดีไซน์รอบๆนะคะ ในส่วนของ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ไฟเลี้ยวหลอด แอล อี ดี อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเนาะ อืมสวยงามมากๆเลยกับคันนี้นะอ่า ดูลายแม็กนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะคะ ดีไซน์มาใหม่ล่าสุดเลย ก็มีลักษณะเป็น ลักษณะ อ่าก้านใหญ่ๆนะคะ สลับกับก้านคู่ไปมาสวยงามมากๆ ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางตัวนี้ก็อยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ก็ขอไม่ลง detail เจาะลึกมากแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปก่อนๆหน้านี้ปีใหม่ก็อ่าได้ลง detail เจาะลึก ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้ได้นะคะโลโก้สี่คูณสี่ diff lock เนาะ ไฟท้ายค่ะ Duo Sonic แอล อี ดี นะคะ Duo Sonic แสงไฟส่องสว่างรอบๆรอบๆ อ่ามือจับนะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ ดีไซน์สวยงามมาก บันไดนะคะ Aerodynamic นะคะ built-in นะคะ ในส่วนของกันชนท้าย ออกแบบขึ้นลงสอง step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น หมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กค่ะ ในการขึ้นกระบะท้ายยากนั่นเองเนาะอืม ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในคร่าวๆนิดนึงนะคะ กับคลิปนี้ เปิดมาด้านในนะคะ แผงประตูเป็น soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ คุมโทนเป็น piano black นะคะ หรือดำเงาให้อารมณ์ของความหรูหรามากยิ่งขึ้น ถามว่าตัวนี้นะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นตัวท็อปไหม ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกรด Z ก็ถือว่าเป็นตัวกลางๆแล้วกันเนาะกับเอ่ออีซูซุเนาะอืมอีซูซุของเราถ้าเกรด Z ถือเป็นกลางๆ เพราะว่าถ้ารองท็อปจะต้องเป็น แซด ที ท็อปสุดจะเป็น M นะคะ แต่ แซด ที กับ M ก็จะมีในตัวสี่ประตูนะ ตัว cab จะมีตัวนี้ตัวเดียวนะ คอนโซลนะคะถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะเดินหน้าได้ได้สีทองนะคะ ปุ่มนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยปุ่ม cruise control นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย ปุ่มนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์สามจุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์เนาะ เกียร์ก็จะเป็นหกเกียร์นะ อืมเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นเกรด Z ก็จะวัสดุหรูหรานิดนึงนะคะ เป็นดำ piano black ตกแต่งมาให้สวยงามมาก ถัดมาในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะ กึ่งหนังแท้นะคะ ดีไซน์มาล่าสุดปีกข้างซ้ายขวามีขนาดใหญ่เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะ ช่วยเรื่องการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ เปิดด้านหลังนิดนึง เราสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะ อืม <laughs> เออบิด <laughs> บุดบิดนะเออเป็นยังไงกันบ้างคะ กับคันนี้ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะ ช่วงนี้ก็ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ back order ก็ค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมต้องการจองไว้นะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามานะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ปีใหม่ก็รอรับสายทุกท่านนะคะ รอตอบ inbox ทุกท่านอยู่เนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดนะคะ อ่าสนใจก็ inbox มาเลยนะด่วนเลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย